สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาวะที่ชื่อว่า PCOS หรือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้าง แต่ก็อาจจะยังงงๆ สับสนสับสนอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคลายทุกข้อสงสัยให้เคลียร์กันไปเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าภาวะนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะ คือเป็นความผิดปกติของฮอร์โมนที่เจอบ่อยมากๆครับ สถิติทั่วโลกเนี่ยบอกว่าส่งผลกระทบต่อผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์มากถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมประจำเดือนมาไม่ปกติเลย หรือน้ำหนักมันขึ้นเอาเอาแบบหาเหตุผลไม่ได้ แล้วไอ้เจ้าสิวเนี่ยรักษายังไงก็ไม่ยอมหายสักที อาการที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาพวกนี้นะครับ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณของอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ก็ได้ แล้วพอเจอแบบนี้คนเดียวเนี่ย มันก็ทั้งสับสน ทั้งรู้สึกโดดเดี่ยวได้ง่าย ๆ เลย โอเคครับ เรามาลงลึกกันอีกนิด พอพูดว่าภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ว่ามีถุงน้ำในรังไข่เฉยๆใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือภาวะที่กระทบทั้งระบบฮอร์โมน และการเผาผลาญของร่างกายเลยนะ ซึ่งหัวใจหลักๆ ของมันเลยเนี่ยมีอยู่ สอง อย่าง คือฮอร์โมนสืบพันธุ์ที่ไม่สมดุล กับภาวะที่เรียกว่าดื้อต่ออินซูลินครับ และความไม่สมดุลที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง อาการต่างๆ มันมาจากไหนกันแน่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นตอของเรื่องนี้กันครับ คืออย่างนี้นะครับ ลองนึกภาพตามนะ กลไกหลักของ PCOS เนี่ยมันมีตัวละครสำคัญอยู่ สอง ตัวที่เหมือนวิ่งไล่จับกันเป็นวงกลมเลย ตัวแรกก็คือแอนโดรเจนหรือฮอร์โมนเพศชายที่มันสูงเกินไป ก็เลยทำให้เกิดสิว ขนดก หรือผมบาง ส่วนตัวที่ สอง คือภาวะดื้ออินซูลินครับ พอร่างกายดื้ออินซูลิน เซลล์มันก็ไม่ยอมใช้น้ำตาล ตับอ่อนก็เลยต้องปั๊มอินซูลินออกมาเยอะๆชดเชย ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะเจ้าอินซูลินที่ล้นเกินเนี่ยดันไปกระตุ้นให้รังไข่ผลิตแอนโดรเจนเพิ่มขึ้นไปอีก เห็นไหมครับ มันเลยวนเป็นลูปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น พอจะเห็นภาพต้นตอกันแล้วเนาะ ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันใช่ PCOS หรือเปล่า ซึ่งกระบวนการวินิจฉัยเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเขามีเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสากลที่ชัดเจนมากๆเลยครับ เกณฑ์ที่ว่านี้เนี่ยคุณหมอทั่วโลกเขาใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ เรียกว่าเกณฑ์ Rotterdam เพื่อให้การวินิจฉัยมันแม่นยำและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะไปตรวจที่ไหนก็ตาม แล้วหัวใจสำคัญของเกณฑ์นี้ก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ เขาเรียกว่ากฎ สอง ใน สาม หมายความว่ายังไง ก็คือไม่จำเป็นต้องมีครบทั้ง สาม ข้อนะครับ ขอแค่มีอาการเข้าเกณฑ์ สอง ข้อจาก สาม ข้อนี้ก็วินิจฉัยได้แล้วว่าเป็น PCOS ซึ่ง สาม ข้อที่ว่าก็คือ หนึ่ง. ประจำเดือนมาผิดปกติ สอง. มีฮอร์โมนเพศชายสูง และ สาม. ตอนอัลตราซาวด์เจาะจงไปแล้วเจอกับถุงน้ำหลายใบในรังไข่ครับ ทีนี้เรามาขยายความข้อ สอง กันหน่อย ไอ้ที่ว่าฮอร์โมนเพศชายสูงเนี่ยมันดูได้จาก สอง อย่างครับ อย่างแรกคือดูจากอาการทางคลินิก พูดง่ายๆก็คืออาการที่มองเห็นด้วยตาเปล่านั่นแหละครับ เช่น สิวเฮอขนดกผิดปกติ กับอีกอย่างคือดูจากผลทางชีวเคมี อันนี้ก็คือต้องเจาะเลือดไปตรวจวัดระดับฮอร์โมนกันเลย ถึงจะเห็นผลครับ เอาละครับ หลังจากทำความเข้าใจตัวโรคกันมาพอสมควรแล้ว คราวนี้เรามาถึงส่วนที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ เป็นเหมือนหัวใจของการรับมือกับ PCOS เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการปรับไลฟ์สไตล์ครับ และจุดเริ่มต้นที่เป็นรากฐานที่แข็งแรงที่สุดเลยก็คือ เรื่องอาหารการกินของเรานี่เอง ถ้าดูภาพรวมนะครับเป้าหมายหลักของการปรับอาหารสำหรับคนที่เป็น PCOS เนี่ยมีอยู่ สอง อย่างหลักๆ เลย คือ หนึ่ง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้นิ่ง ๆ ไม่ให้มันสวิงขึ้นลง และ สอง คือการลดการอักเสบในร่างกาย ดังนั้นอาหารที่เราจะเน้นกันก็คือพวกไฟเบอร์สูงๆ โปรตีนดีๆ สารต้านอนุมูลอิสระ และในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามลดพวกแป้งขัดขาว น้ำตาล แล้วก็ไขมันที่ไม่ดีลงครับ มาดูกันที่ฝั่งของที่ควรกินกันก่อนนะครับ กลุ่มแรกเลยที่แนะนำสุดๆ คือพวกไฟเบอร์สูงๆ ครับ อย่างข้าวกล้อง ธัญพืช ถั่วต่างๆ พวกนี้จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้ดีมาก ทำให้อินซูลินไม่พุ่งปรีด ต่อมาก็คือโปรตีนไขมันต่ำ ไก่ ปลา เต้าหู้ พวกนี้ช่วยให้อิ่มนานไม่หิวบ่อย และที่ขาดไม่ได้เลยคือสารต้านอนุมูลอิสระจากผักผลไม้สีสันสดใสต่างๆ ที่จะมาเป็นกองทัพช่วยลดการอักเสบในร่างกายเราครับ แล้วฝั่งที่ควรจะเบรกเบรกไว้บ้างหรือเลี่ยงได้ก็ดีเลย ก็คือกลุ่มที่จะไปกระตุ้นให้ภาวะดื้ออินซูลิน กับการอักเสบมันแย่ลงครับ นึกภาพไม่ง่ายเลยก็คือพวกแป้งขัดขาว อย่างขนมปังขาว พาสต้า พิซซ่า รวมถึงพวกเครื่องดื่มหวานๆน้ำอัดลม ชานมไข่มุก หรืออาหารแปรรูป ของทอดทั้งหลายแหล่ เพราะอะไร ก็เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับระดับน้ำตาลในเลือดของเราเลยครับ อิ่มท้องกันแล้ว ก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการขยับร่างกาย หรือการออกกำลังกายนั่นเองครับ ตัวเลขเป้าหมายที่อยากให้ลองตั้งไว้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ครับสำหรับการออกกำลังกายที่หนักปานกลาง ซึ่งแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนี้แหละครับ มันส่งผลดีมากๆเลยนะ กับการจัดการอาการของ PCOS ทีนี้ออกกำลังกายแบบไหนดีล่ะ จริงๆ แต่ละแบบก็มีข้อดีต่างกันไปนะครับ อย่าง HIIT หรือการออกกำลังกายหนักสลับเบาเนี่ย โอ้โห อันนี้ช่วย burn ไขมันและทำให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นมาก หรือจะเป็นแอโรบิกเบาๆ ก็ได้ครับ เดินเร็ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน พวกนี้ก็จะดีกับสุขภาพหัวใจโดยรวม และอีกอย่างที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็คือโยคะครับ เพราะมันช่วยลดความเครียดได้ดีมากๆ ซึ่งเจ้าความเครียดนี่แหละตัวดีเลยที่ส่งผลโดยตรงกับสมดุลฮอร์โมนของเราเต็มๆ แน่นอนครับว่านอกจากการปรับไลฟ์สไตล์ที่เป็นหัวใจหลักแล้วเนี่ยก็ยังมีทางเลือกทางการแพทย์ที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วยเสริมได้เหมือนกัน ซึ่งปกติแล้วคุณหมอก็จะแนะนำให้ทำควบคู่กันไปกับการสร้างพื้นฐานไลฟ์สไตล์ที่แข็งแรงครับ ตัวช่วยทางการแพทย์ที่ว่าเนี่ยก็จะเข้ามาจัดการปัญหาแบบตรงจุดตามอาการและเป้าหมายของแต่ละคนเลยครับ เช่น อาจจะใช้ยาคุมกำเนิดเพื่อช่วยให้รอบเดือนกลับมาปกติ หรือใช้ยาอย่างเมทฟอร์มินเพื่อช่วยเรื่องภาวะดื้ออินซูลินโดยตรง หรือสำหรับใครที่วางแผนจะมีลูก ก็จะมียากระตุ้นการตกไข่เป็นตัวช่วยครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือ PCOS อาจจะฟังดูซับซ้อน แต่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ มันเป็นภาวะที่จัดการได้และควบคุมได้ครับ การปรับไลฟ์สไตล์ที่ใช่ บวกกับการรักษาที่เหมาะสม จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในระยะยาวได้เลย นี่คือเส้นทางการดูแลสุขภาพ ที่อาจจะต้องใช้เวลาและความเข้าใจครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่าแน่นอนครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า มีอะไรเล็กๆ แค่หนึ่งอย่าง ที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นก้าวแรกที่ดีในการดูแลสุขภาพของเราในระยะยาว ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะครับ อาจจะเป็นแค่การเลือกกินอาหารที่ดีขึ้นแค่มื้อเดียว หรือลุกขึ้นมาเดินขยับตัวให้มากขึ้นอีกนิด แค่นั้นก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้วครับ